นี่ก็โรงครัวของวัดป่าถนนน้อย จุดสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ที่แสนประเสริฐทุกคน ก็ต้องมารวมกันในจุดตรงนี้ ข้างหน้าก็คือศาลาพักศพ ตอนนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ข้างหน้าก็เป็นเมรุ หรือฌาปนสถานวัดป่าถนนน้อย ที่ทุกคนต้องมาที่นี่ นี่ก็โรงครัว เมรุวัดป่าถนนน้อย เผาได้ทั้งคนรวยคนจน ทุกยี่ห้อเผาได้ทุกอย่าง ศพไม่มีญาติก็เผาได้ ศพคนรวยก็เผาได้ ศาลาพักศพก็อยู่ข้างหน้า ที่เคยถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ปลวกกินไม้ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นโรงครัว เพราะวัดป่าถนนน้อย ขอขอบพระคุณญาติโยมสาธุชนใจบุญทุกๆ ท่าน ที่ร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย ตอนนี้ก็ได้มุงไปแล้วบางส่วน รอศรัทธาจากญาติโยม คนละเล็กคนละน้อย ตามกำลังตามศรัทธา ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ขอให้เจริญให้ร่ำรวย หลับให้ได้เงินเป็นหลายๆ แสน ตื่นให้ได้เงินเป็นหลายๆ ล้าน โชคดีร่ำรวยกันทุกคน ข้างหน้าก็ โอ้ ไกวใหญ่จ้อ ห้ามใหญ่เนอะ ห้ามเนอะ ไอ้ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อทันใจประจำวัดป่าถนนน้อย เด็กชายบาสกำลังซื้อน้ำหวาน
เตรียมไม้ก็ห้อย เตรียมอยู่นะ
นี่ไอ้เผือก อันนี้แคนตาลูปตา ตาเอาแคนตาลูป
แคนตาลูป
เอาน้ำหวาน นี่ก็โยมนวย นี่ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องสิริทรัพย์ประสงค์สุข ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคน หลับให้ได้เงินหลายๆ ล้าน ตื่นให้ได้เงินเป็นร้อยล้าน เจริญเจริญจ้า รวยรวยจ้า